หัวอกเดียวกันธัญญ่าอาร์สยามเข้าใจเจนนี่โดนเหมือนกันคนใกล้ตัวฉกเงินศูนย์หกหลัก ก่อนหน้านี้นักร้องสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาโพสระบายเลี้ยงโจรไว้ใกล้ตัวนำเงินที่ให้ไว้ใช้จ่ายภายในบริษัทไปเล่นพนันออนไลน์หมดเกลี้ยง ห้าแสน แถมยังมาขอโอกาสทำงานต่อ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เลี้ยงดูอย่างดี และเพิ่งให้โอกาสกลับมาทำงานได้เพียงไม่นานก็ออกไลน์เลย ซึ่งทางเจนนี่ค่ะยังได้โพสระบายความอัดอั้นตันใจอีกค่ะว่า ต้องทำยังไงให้ความเสียใจความโกรธแค้นนี้มันหายไปจากใจนะ ตอนนี้โคตรจุก เพราะกว่าจะหามาได้โคตรเหนื่อย ขณะที่สาวธัญญ่าอาร์สยามค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เพราะเพิ่งโดนมากับตัวว่า น้องก็โดนไป ห้าแสน เมื่อปีที่แล้ว เป็นหลานเลยไว้ใจ เอาไปเล่นพนันเหมือนกัน ยังไงก็ไม่ได้คืน ทำใจแต่ตัดออกจากชีวิต ความรู้สึกแบบเอาคืนไม่ได้จริงๆ จากนั้นค่ะเจนนี่ก็เข้ามาตอบว่า บอกเลยยิ่งดึกพี่ยิ่งโกรธ และธัญญาค่ะก็เข้ามาตอบกลับด้วยอีโมติคอนร้องไห้และบอกว่า เข้าใจที่สุด คนใกล้ตัวคนที่ไว้ใจทำร้ายนี่คือสุด งานนี้ค่ะทางเพื่อนร่วมวงการรวมไปถึงแฟนๆ ต่างให้กำลังใจทั้งสองสาวอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ